สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนี่นะครับ รถเก๋งเกียร์ออโต้ราคาเบาๆ จอดขาวจูนพูนอยู่นี่งามอิลิคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือ Honda Civic FD โฉมนางฟ้า เครื่องยนต์ 1.8 เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่นตัว E Elephant ปี 2009 ไฟท้ายเหลี่ยมนะ ตัวนี้เป็นโฉมไฟท้ายเหลี่ยม ราคาแสนกว่าบาทนะคันนี้นะแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาดูมาชมงามอีหลีคันนี้งามคักงามแน่เลยอีพออีแม่นะครับ นี่นางฟ้านะบอกเลยคันนี้นางฟ้าชัดๆนะครับ หน้าหลังเดิม เครื่องช่วงล่างดีไม่เคยแก๊สนะ ไม่เคยติดแก๊สการันตีให้เลยนะครับ มาดูส่วนหน้านี่ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับ Honda Civic นะคันนี้ Civic โฉม FD โฉมนางฟ้า ขาวจูนพูนอยู่นี่งามคักงามแน่อีพออีแม่นี่แม่ปาโทปาโทโอ้สวยมากจริงๆคันนี้นะ ราคามือหนึ่งอยู่800,000กว่าบาทนะ <laughs> เนี่ยมือหนึ่งอยู่800,000กว่าบาท แต่เราขายแค่แสนกว่าบาทนะ ฟังไม่ผิดนะครับ นี่แสนกว่าบาท ได้สภาพนี้โคตรสวยบอกเลยคันนี้โคตรสวยจริงๆ ใครที่เป็นสาวก FD นะครับ สาวกนางฟ้า FD เนี่ยมาเลยนะ คันนี้ผมบอกเลยไม่ผิดหวัง ใครที่หารถเก๋งเกียร์ออโต้ขับใช้งานอยู่นะครับเนี่ยได้สีขาวด้วยนะมาดูมาชมนะครับ รายละเอียดนี่สวยมากจริงๆคันนี้การันตีให้เลยนะครับ มาดูมาชมนี่ป๊อนี่ไหมเบิ้งเอาเบิ้งเอานะครับมาเบิ้งน้ำกันได้ยี่พอแม่ข่อยนี่ ใครที่หา Civic นะครับโฉม FD ผมบอกเลยโฉมนี้เป็นโฉมที่ได้รับความนิยมมากนะได้รับความนิยมมากนะครับนี่ ป๊าโถรถแม่นี่แต่สะอ่อนอีหลีได้เบิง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 นะครับมาเบิงน้ำกันอีพอยแม่ข่อย มาดูภายในนะดูนี่นะครับมาดูมาชมเลย ภายในเบาะหนังนะคันนี้นะเบาะหนังแท้นะครับ หนังแท้โรงงานมาสภาพนี้เลยดูสภาพเบาะนะเนี่ยดูเบาะนะครับเนี่ยดูเลยเนี่ยนะครับเบาะหนังแท้นะมาแบบนี้สภาพนี้นะครับ ดูขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยดูหนังนะหนังแท้นะนี่ดูเลยนะครับ นี่ก็จะมีริ้วรอยแบบนี้นะนี่ตามการใช้งานตามอายุนะ แต่ตะขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยไม่มีขาดเลยนะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะครับเนี่ยเบาะหนังแท้อย่างดีนะครับ สะอาดสวยงาม ฟังก์ชันมีพวงมาลัยนะครับ มีฟังก์ชันนะ ฟังก์ชันพวงมาลัยตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant นะครับ ดูเลขไมล์หน่อยนี่นะครับ ไมล์แท้190,000นะไมล์แท้แท้190,000นะครับ ปี 2009 คอนโซลเดิมนะ เพลงเพราะแอร์หนาวนะครับ airbagคู่เบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะตัวนี้ปี 2009 นะครับ สวยมาก คันนี้แสนกว่าบาทได้สภาพนี้โคตรคุ้มผมบอกเลยโคตรคุ้มจริงๆนะนี่โฉมนางฟ้านะครับที่ได้รับความนิยมของ Civic เลยนี่แผงประตูนะบุด้านข้างเป็นหนังสีครีมนะครับของแท้นะหนังแท้กระจกไฟฟ้านะครับสวยคันนี้สวยผมบอกเลย ราคานี้สภาพนี้โคตรคุ้มนะแสนกว่าบาทนะครับได้ Civic ขับโกโก้เลย รับตัวนางฟ้าไปใครสนใจใครหาอยู่มาเลยนะครับ มาดูน็อตเนี่ย น็อตประตูนะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวอักษรเนี่ยอยู่เดิมคมๆเลยนะครับสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนะครับดูน็อตตัวบนตัวล่างไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคิงอยู่อิงติ้งนะนี่คือสภาพน็อตที่อยู่อิงติ้งนะครับใครอยากดูนะใครอยากดูอยากเห็นอยากรู้นะครับมาดูได้เลยนะน็อตอยู่อิงติ้งเป็นยังไงมาดูที่ขอนแก่นนะครับผมอยู่ที่ขอนแก่นนะย้ำเลย <laughs> อย่าไปดูที่อื่นนะครับนะขอบประตูดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานคมกิ๊บเลยคมคมแบบนี้นะอยู่เดิมๆแบบนี้นะของเดิมดูง่ายนะครับของเดิมดูง่ายเหมือนพระเลยนะตอนนี้ กำลังเป็นกระแสเลยเนี่ย <laughs> พระแท้ดูง่ายนะครับรถเหมือนกันนะรถแท้รถเดิมดูง่ายนะครับนี่เบิ้งเอารถนะให้ดูให้ชมอย่างนี้นะรถของเรานะครับสบายใจหายห่วงเลยนี่อยู่สภาพเดิมนะรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับทำไมถึงต้องดูพวกเม็ดอาร์คนะให้ดูนะครับ เหมือนพระนะพระให้ดูรอยตัด นี่นะครับ ขอเกาะกระแสหน่อยนะพระต้องดูรอยตัดนะครับรถต้องดูเม็ดอาร์คนะครับเบิ้งเอานี่เบิ้งนะครับเบาะภายในสวยมากเบาะหนังสีครีมของเดิมโรงงานหนังแท้นะเบาะหนังแท้เลยขอบตะเข็บดูเบิ้งเอานี่ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยนะครับไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยงามอีหลีคันนี่ฝ้าเพดานเบิ้งนะครับอ๋อสะอาดสวยงามนะครับฝ้าเพดานไม่มีรอยเลยนะ งามคักงามเนี่ยอีพลอยแม่ขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับแสนกว่าบาทนะสภาพนี้นะครับ Civic FD โฉมนางฟ้านะฝ้ามาเอาเด้อนี่ผู้ใดหานะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะหนังแท้นะหนังแท้เลยนะครับกระจกไฟฟ้า ประตูรถเนี่ยให้ดูนะมีกี่บานแกะดูให้ครบทุกบานผมบอกเลยนะรถยนต์มือสองต้องดูเม็ดอาร์คนะครับดูเม็ดอาร์คพระต้องดูรอยตัดนะบอกเลยย้ำเลย <laughs> เป็นพระต้องดูรอยตัดนะครับรถต้องดูเม็ดอาร์คเนี่ยดูเลยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยนะครับอยู่เดิมเดิมเลยคมๆแบบนี้นะครับสบายใจหายห่วงนี่นะครับ เบิ้งเอาเบิ้งเอาพูดนะ เดิมเดิมอย่างนี้สบายใจได้ใช้งานยาวๆผมบอกเลยนะนี่นะครับรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมคงสภาพเรื่องงานสีไม่ต้องซีเรียสนะครับรถมือสองมีการใช้งานก็จะมีริ้วรอยแต่คันนี้รถสวยเลยนะไม่มีริ้วรอยคันนี้นะครับรถพร้อมใช้งานเครื่องช่วงล่างดีเกียร์ออโต้นะคันนี้ย้ำนะเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับ อ๋อนี่ไหม ถามกันมาเยอะนะ FD เนี่ยนะครับบอกเลยรถนะ นี่เราหามาให้แล้วมาดูสภาพเครื่อง เบิ้งเอานี่นะครับคันนี้ดูเลยนะเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์เบนซินนะเครื่องยนต์ 1.8 นะครับดูเลยสภาพเครื่องแห้งๆนะแห้งๆใสๆเลยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเบิ้งเอานี่ดูกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ให้ดูให้ชมอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนเลขเครื่องนะครับอย่าอยู่ใน ลึกนิดนึงซูมนิดนึงนะ พอให้เห็นไหมนะครับดูเลขเครื่องนะเลขเครื่องนะครับจะเป็นแป้นอยู่ด้านล่างนะเนี่ยจะเป็นแป้นอยู่ด้านล่างนะครับเลขเครื่องก็ถ้ามาดูสภาพจริงจะเห็นชัดนะอันนี้กล้องเรา มุดลงไปลำบากนิดนึงนะครับ ดูเนี่ยคานหน้านะครับเนี่ยอันนี้คือสภาพเครื่องนะคานหน้าเดิมดูเลยเนี่ยคานหน้าเดิมหมุดดุมเดิมนะครับนี่คือความเดิมของรถคันนี้บอกเลยนะให้ดูให้ชมแก้มนะครับ นี่แก้มขวาเดิมหมุดดุมเดิมซุ้มซอกเดิมเนี่ยดูเม็ดอาร์คนะเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมนะฝาเดิมนะครับแต่ตัวนี้น็อตนะครับถอดเก็บสีเราแจ้งเรารายงานนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับรถมือสองเราก็เก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับดูสติกเกอร์เนี่ยเห็นไหมอยู่เดิมครบทุกชิ้นเลยนะครับตาไก่เดิมเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมคมๆเนี่ยบาร์โค้ดเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับนี่คือความเดิมให้ดูความเดิมของรถนะ มาดูน็อตนะครับเนี่ยฝั่งขวาน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานข้อมูลนะครับดูแก้มซ้ายไอ้แก้มขวา ซุ้มซอกนะครับเนี่ยซุ้มซอกเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับแก้มขวาเดิมนี่ปั๊มเบรก ABS นะครับคันนี้มีให้พร้อมเลยนะตัวนี้นะดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็กคู่นะครับ คุ้มคันนี้บอกเลยคุ้มแสนกว่าบาทเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูด้วยให้ชมให้ฟังเสียงนะครับ พวกน่ะป้าท่อบ้าเว้ยนี่ไหมนี่ไหม นี่สตาร์ทติดเครื่องแล้วนะครับมาฟังมาชม นะครับมา ฟังเสียงเครื่องยนต์นี่นิ่งๆนะเครื่องไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ 1.8 เป็นเครื่อง iVTEC นะตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันทนทานเนี่ยเครื่องยนต์ iVTEC นะครับดูนี่ดึงแส้ขึ้นมาดูเลยตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้บอกเลยไม่เคยติดแก๊สนะพร้อมใช้งานคันนี้สวยสุดๆราคาเบาๆ Civic FD แสนกว่าบาทเนี่ยนะครับคุ้มมากจริงๆนะเฝ้ามาเอานะครับผู้ใดก็ได้ เนี่ยสีสันรอบคันนี้สวยเลยหน้าหลังเดิมนะครับมาดูส่วนท้ายนะนี่นะส่วนท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 1.8 นะมาดูห้องเก็บของกันหน่อยนี่พูดอ่ะ นี่นะครับดู สภาพห้องเก็บของกว้างขวางเลยนะครับดูพรมดูเนี่ยนะแผ่นรองยังสวยๆอยู่เลยนะมาดูเนี่ยป้านี่แม่นี่แม่เบิ้งเอาเบิ้งเอาพูดอ่ะนะครับเครื่องมือเนี่ยอยู่ครบเลยไม่เคยใช้งานนะเนี่ยแม่แรงเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับล้ออะไรยางอะไรดูเลยนี่มีให้ครบมีให้พร้อมนะไม่มีร่องรอยการเจาะนะครับไม่มีการเจาะติดแก๊สแน่นอนคันนี้ผมการันตีให้นะ ดูแก้มนะครับ ด้านขวาดูขอบเนี่ย ขอบเม็ดอาร์คเดิมตาไก่เดิมนะครับ ฝาท้ายเดิมดูเลยนี่ ฝาท้ายเดิมโรงงานขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ สบายใจหายห่วงได้นี่ไหมป๊อดงามอีหลีคันนี้นะครับ FD Civic FD ขอบด้านขวาด้านซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนี่นะครับ สวยมาก รถพร้อมนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะ เนี่ยสีสันรอบคันสวยเลยได้สีขาวนะครับ ได้เบาะหนังนะคันนี้เบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้โรงงานเนี่ยไหม อ๋อเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เครื่องยนต์ 1.8 ก็อัตราการสิ้นเปลืองขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ขับช้าขับเร็วนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมาดูรายละเอียดรถนะ นี่เบิ่งเอานะครับ แผงประตูเนี่ยฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะนี่หนังแท้อย่างดีนะครับ กระจกไฟฟ้า เบาะภายในเบาะหนังนะ เบาะหนังแท้สะอาดสวยงามนะครับ ดูขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกอีหลีพูดไหมป๊อนรถไหมแต่สะอ่อนอีหลีได้นี่นางฟ้าด้วยครับนี่นางฟ้าชัดๆเลยเนี่ยบอกเลยนางฟ้านะครับ <laughs> โฉม FD นะใครหาอยู่รีบมานะครับมาดูเนี่ยเม็ดอาร์คนะดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยใครหาตัวนี้อยู่นะ ได้ราคานี้สภาพนี้ผมบอกเลยคุ้มมากเนี่ยดูนะเม็ดอาร์คขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยนะครับเดิมๆเลย เราให้ดูอย่างนี้นะข้อมูลรถของเราแต่ละคันนะครับ เพราะว่าสมาชิกเราอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะนะ อยู่ไกลๆเนี่ยนะครับ จะได้เห็นข้อมูลนะครับ ก่อนเดินทางก่อนตัดสินใจมานะครับ ให้ดูข้อมูลไว้เบื้องต้นนะ ต่อไปมาดูนะครับเนี่ยภายใน ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยดูเลยนะ อยู่เดิมคงสภาพดูหนังพวกรองเนี่ยที่รองแขนอย่างเงี้ยนะไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับ หนังแท้นะนี่หนังแท้นะกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลดูเลยเนี่ยคอนโซลเดิมนะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS ดิสเบรก4ล้อเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับคันนี้ฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้ครบพร้อมเลย เบาะเนี่ยสวยมากนะ เบาะหนังแท้นะครับ ไม่มีรอยขาดเนี่ยไม่มีรอยขาดรอยถลอกเนี่ยขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้อยู่เดิมคงสภาพอีหลีนี่งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ป๊อดนี่แม่ซีวิกนะครับนี่ Civic FD โฉมนางฟ้ามาดูน็อตเนี่ยน็อตประตูเนี่ยไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคืออย่างนี้นะครับ นี่คืออยู่อิงติ้งนะน็อตอยู่อิงติ้งคือแบบนี้เลยนะครับนี่เบิ้งเอาใครไม่เคยเห็นให้มาดูที่ขอนแก่นนะจ่าอ๊อฟศิลานะครับ ที่ขอนแก่นนะย้ำนะนี่เพจเดิมนะครับ Civic จะอยู่ตำแหน่งนี้นะ Civic City Jazz นะครับเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้ของ Honda นะเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ต่อไปมาดูนี่ส่วนนี้เบิ้งเอาพูดนะเม็ดอาร์คดูเลยขอบประตูนะประตูรถกี่บานแกะดูแบบนี้นะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนี่สบายใจหายห่วง ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนนะครับ อยู่เดิมสภาพอย่างนี้นะ ใช้งานยาวๆผมบอกเลยใช้งานยาวๆนะ อีหลีคันนี้งามคัก ปะทั่วปะทั่วโอ้ยสะอ่อนสะอ่อน <laughs> สะอ่อนรถงามเด้อบาทเนี่ยนี่ไหมขาวจูนพูนอยู่อีพออีแม่ข่อยเอ้ยเนี่ยนะดูภาษีเนี่ยมิถุนา69และปีหน้าเลยนะใช้ข้ามปีเลยภาษีเนี่ยนะครับปี69ปีหน้านะหลังคาดูนะครับหลังคาขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะสีสันสวยงามเอามาซูมด้านข้างหน่อยผู้ช่วยเนี่ยซีลขอบกระจกเนี่ยผมบอกเลย Civic ส่วนใหญ่เนี่ยจะกรอบแตกหายไปหมดแล้วแต่คันนี้ยังอยู่นะเนี่ยดูนะขอบยางเนี่ยขอบยางขอบกระจกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับแตกขาดหายไปหมดแล้วแต่คันนี้ยังอยู่นะอยู่เดิมๆคงสภาพจริงๆคันนี้สวยมากนะครับ งามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยเอ้ยนี่แม่สะอ่อนนะครับแสนกว่าบาทได้สภาพนี้นะคุ้มมากจริงๆนะครับไม่ใช่คุ้มธรรมดาโคตรคุ้มด้วยHonda Civic FD โฉมนางฟ้าแสนกว่าบาทบ้าไปแล้ว <laughs> ขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับเฝ้ามาเอาผู้ใดก็ได้นะอ่ะมานะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งจอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Honda Civic โฉม FD นะครับเครื่องยนต์ 1.8 เกียร์ออโต้ตัว E Elephant ปี 2009 โฉมไฟท้ายเหลี่ยมนะคันนี้โฉมไฟท้ายเหลี่ยมราคาแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับย้ำนะทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะห้ามไปที่อื่นนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟ ศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ